สวัสดีครับทุกคนครับในวันนี้ฮะโอ๊ตแล้วก็ Chiangmai Love Home ครับทุกท่านครับในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ทำตัวอัปเดตนะครับราคาของที่ดินในจังหวัดเชียงใหม่ไปนะครับก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆเลยนะฮะในวันนี้ครับในคลิปนี้ผมก็เลยจะมาอัปเดตอีกตัวหนึ่งนะตัวนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับที่ดินนะก็คือเรื่องเกี่ยวกับผังเมืองนั่นเองนะครับผังเมืองสีต่างๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างในจังหวัดเชียงใหม่นะครับคือตัวสีของผังเมืองเนี่ยพุ่งตรงนะว่ามีความสำคัญต่อราคาที่ดิน แล้วก็ต่อการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่มากนะครับหรือจังหวัดอื่นๆก็ตามนะถ้าคุณรู้เกี่ยวกับผังเมืองในจังหวัดนั้นๆหรือในพื้นที่นั้นๆเนี่ยทำให้คุณเนี่ยเข้าใจบริบทของว่าโซนแถวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับขึ้นตึกสูงได้กี่ชั้นนะครับเป็นโซนที่เป็น community ของอะไรแล้วมันจะเติบโตเป็นยังไงนะครับทีนี้ฮะตอนนี้เนี่ยในเชียงใหม่นะครับคือเนื่องจากผังเมืองเชียงใหม่เนี่ยไม่ได้อัปเดตมาเนี่ยหลายปีมากๆแล้วนะผมจำไม่ผิดนี่ก็มีขั้นต่ำกว่า 5-6 ปีแล้วนะครับทีนี้ล่าสุดเมื่อปีที่แล้วครับเมื่อปี 66 นะครับปีที่แล้วที่จริงเนี่ยเมื่อตอนต้นปีเนี่ยก็ได้มีการประชุมนะครับของสำนักงานผังเมืองเชียงใหม่นะฮะก็คือว่าของกรมโยธาแล้วก็สำนักงานผังเมืองเชียงใหม่เนี่ยเขาได้จัดมีการประชุมเพื่อ รวบรวมนะครับก็คือแบบใครที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าร่วมประชุมได้เพื่อที่จะมา ฟังความพิจารณ์นะครับแล้วก็ฟังแนวคิดนะฮะว่าการปรับผังเมืองที่เขาทำเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งก็ที่จริงเนี่ยมันมีการประกาศไปแล้วตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะครับแต่ที่จริงตอนนี้ปี 67 เดือนสิงหานะครับตัวประกาศนั้นล่าสุดเนี่ยที่จริง ที่ผมถามกันมานะคือยังไม่ได้ประกาศนะแล้วก็แต่ว่าผมก็จะเอาตัวนั้นเนี่ยมาเล่าให้ทุกท่านฟังก่อนแล้วกันว่าแนวโน้มนะครับผังเมืองเชียงใหม่ที่อาจจะมีการปรับนะจะเป็นยังไงได้บ้างและผมเชื่อว่ามันก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจากที่เขาประกาศเมื่อต้นปีที่แล้วมากนักแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องคอยลุ้นกันว่าเขาจะประกาศช่วงไหนประกาศใช้ยังไงบ้างและปัจจุบันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังกันนะครับทีนี้เดี๋ยวผมขอให้ทุกท่านมาดูตัวนี้ก่อนเลยนะฮะตัวนี้คือส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะครับตัวนี้นะฮะคือที่จริงเนี่ยเราสามารถที่จะเช็คนะครับนี่ผมเข้าเว็บไซต์อยู่นะ เราสามารถเช็คผังเมืองของแต่ละจังหวัดได้ผ่านออนไลน์เลยนะครับซึ่งถ้าเป็นจังหวัดเชียงใหม่นะฮะคุณสามารถเข้ามาที่หน้านี้นะครับนี่ผมให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นะหน้านี้นะครับสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเชียงใหม่เป็นเว็บไซต์ของเขานะคุณสามารถคลิกมาตรงนี้ได้เลยนะครับคือคลิกดูได้เลยแล้วอัปเดตได้ว่าตอนนี้ผังเมืองเป็นยังไงบ้างถ้าคุณเข้ามาตรงหน้านี้ก็คลิกไปตรงนี้ได้ที่จริงมันก็จะแบบมีเขาเรียกว่า อัปเดตนะครับคุณสามารถเช็คออนไลน์ได้นะซึ่งเดี๋ยวผมทำมาให้แล้วตรงนี้นี่อันนี้คือผังเมืองล่าสุดนะครับผังเมืองล่าสุดของเชียงใหม่ว่าโซนแถวไหนเป็นสีอะไรกันบ้างนะครับอันนี้คือล่าสุดในที่นี้หมายความว่าณปัจจุบันนะครับเดี๋ยวมันจะมีอัปเดตในอนาคตเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งอันนี้คือณปัจจุบันคือล่าสุดณปัจจุบันว่าในเว็บไซต์เนี่ยเขาอัปเดตประมาณนี้ซึ่งถ้าปัจจุบันเวลาคุณใช้งานเนี่ยคุณก็ต้องใช้งานตัวนี้นะครับในปัจจุบันนะ ซึ่ง เดี๋ยวผมขอมาเล่าแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างทีนี้อันนี้คือดูคร่าวๆว่าเป็นยังไงนะในเรื่องของแผนที่เชียงใหม่ผมได้เล่าไปตอนคลิปเรื่องของอัปเดตราคาที่ดินทั้ง2 EP ไปแล้วนะครับถ้าใครสนใจยังไงก็กลับไปดูได้นะทีนี้ผมขอเล่าอย่างนี้ครับ อันนี้คือตัวอัปเดตนะครับอัปเดตในที่นี้หมายความว่าเป็นตัวที่อาจจะใช้ตัวนี้ในอนาคตนะคือมันจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของผังสีต่างๆกันอยู่พอสมควรเลยนะครับผมขอเล่าอย่างนี้เดี๋ยวเล่ากันตรงนี้ กดแป๊บหนึ่งโอเคนะครับตรงนี้คือการอัปเดตของผังสีต่างๆในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยถ้าเราเข้าออนไลน์หน้าเมื่อกี้เนี่ยเป็นตัวที่ปัจจุบันตัวนี้คือตัวที่เขาประกาศเมื่อต้นปี 66 นะครับว่า ตัวนี้เนี่ยจะอาจจะใช้คือผมคุยกับพี่ผมบางท่านนะที่อยู่ในสมาคมอสังหาเนี่ยเราก็ปรึกษากันว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนนอกเหนือจากนี้ไหมแต่ว่าความเป็นจริงแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะแตกต่างจากนี้เยอะสักเท่าไหร่อาจจะมีการแก้ไขกันอะไรยังไงบ้างอันนี้เราก็ไม่รู้แต่ว่าทีนี้ผมขอเอาตัวนี้ที่เขาประกาศปิดเอาไว้ในหน้าเพจนะครับของ กรมโยธาธิการและผังเมืองเชียงใหม่เนี่ยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยที่เขาเป็นตัวล่าสุดที่ผมเจอในเว็บไซต์นะเพื่อมาเล่าให้ทุกท่านฟังกันนะครับทีนี้ก่อนจะไปผมขออัปเดตเรื่องของสีต่างๆว่าสีต่างๆเป็นยังไงนะให้ทุกท่านได้เห็นตรงกันนะครับตรงนี้เขาจะมีอธิบายอยู่เบื้องต้นกันอยู่แล้วนะครับจะมีสีเหลืองสีส้มสีน้ำตาลสีแดงสีม่วงสีเขียวแล้วก็อันเนี้ยมีสีต่างๆนะครับทีนี้ในจังหวัดเชียงใหม่เองมีสีอะไรบ้างนะครับผมขอเริ่มตรงพื้นที่สีเขียวก่อนนะครับจะมีสีเขียวเข้มบริเวณนี้นึกออกไหมที่ผมชี้ลูกเมาส์ตามนี้นะครับพื้นที่สีเขียวเข้มนี้ไม่มีจะเป็นพื้นที่การเกษตรคือหมายความว่าตรงจุดนี้เนี่ยทำการเกษตรได้นี่การเกษตรแต่ที่จริงเนี่ยคำว่าการเกษตรเนี่ยเราสร้างบ้านอยู่เองส่วนตัวได้หนึ่งหลังหลังเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ผิดกฎนะฮะในเรื่องของ กฎหมายผังเมืองคือสร้างเป็นพื้นที่การเกษตรทุ่งนงทุ่งนาอะไรอย่างนี้นะครับโดยหลักๆเขาจะให้ทำเป็นอย่างนั้นนะฮะเราว่าเราก็สร้างบ้านได้นะไม่ได้ผิดนะครับบอกว่าเอ้ยฉันไปสร้างบ้านในการเกษตรได้ไหมได้ไม่ได้ผิดแต่มันจะจัดสรรไม่ได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ในสีเหลืองครับสีเหลืองคือพื้นที่ที่ผมมองว่าเป็นจุดสำคัญที่สุดก็คือบริเวณโดยรอบนอกตรงนี้คือการถ้าคุณเมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูนะว่าถ้าคุณลองสังเกตดีๆอันนี้คือตัวที่อยู่ในเว็บไซต์นะครับที่ใช้ตั้งแต่ที่ตัวล่าสุดไม่ใช่ตัวล่าสุดดิตัวล่าสุดนั่นแหละที่อยู่ในเว็บไซต์ที่เราใช้กันนะคุณจะเห็นอยู่แล้วว่าที่จริงอ่ะพื้นที่สีเขียวอันนี้คือแหวนรอบ3นะนึกออกไหมตรงนี้แหวนรอบ3นะครับจะเห็นว่ามีพื้นที่สีเขียวกินมาตรงนี้เยอะแต่ว่าถ้าเป็นตัวอัปเดตตัวนี้ กลับมาเห็นไหมแหวนรอบ3ตรงจุดนี้ จะเห็นว่าพื้นที่สีเขียวไม่มีเป็นสีเหลืองหมดแล้วนะ พื้นที่สีเหลืองเนี่ยมีความสำคัญสุดๆนะครับเพราะว่าพื้นที่สีเหลืองคือพื้นที่ที่อยู่อาศัยหนาแน่นน้อยหมายความว่ายังไงหนาแน่นน้อยคือคำว่าหนาแน่นที่จริงอ่ะมันผมว่าไม่ได้ต่างหรอกเขาใช้คำพูดคือคำพูดทาง เขาเรียกว่าทางกฎหมายมันใช้คำว่าหนาแน่นน้อยหนาแน่นปานกลางหนาแน่นมากแต่เราจำแค่นั้นมันก็ไม่ได้มีผลอะไรแต่ทีนี้เราต้องจำความหมายว่าสีเหลืองคืออะไรสีเหลืองจริงๆคือการสร้างที่อยู่อาศัยสร้างอะไรทั่วๆไปนะครับสร้างมันจะมีจำกัดว่าสีเหลืองเนี่ยสร้างพื้นที่ต่อตึกได้กี่ตารางเมตรอะไรพวกนี้อีกทีหนึ่งอันนี้ผมจะไม่ลงลึกมากแต่ผมจะบอกว่าพื้นที่สีเหลืองคือพื้นที่ที่สามารถจัดสรรได้ในความหมายของคำว่าจัดสรรได้ก็คือสามารถสร้างหมู่บ้านจัดสรรทั่วๆไปที่เขาทำอยู่ได้โดยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับในวงแหวนรอบ3เนี่ยผมให้ดูนะวงแหวนรอบ3หลายๆจุดนะครับของเชียงใหม่เองเป็นพื้นที่สีเขียวซึ่งไม่สามารถขึ้นโครงการจัดสรรได้ นะครับบางท่านอาจจะงงว่าเอ้ยทำไมบางแปลงที่ติดวงแหวนรอบ3แล้วขึ้นได้ มันก็อาจจะมีการขอเอาไว้ล่วงหน้าหรือขอกันเอาไว้เนาะก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะแต่ทีนี้ในความหมายของสีเหลืองคือจัดสรรได้ทีนี้พอพื้นที่สีเหลืองครับมันมีมากขึ้น มันจึงมีความสำคัญขึ้นนั่นเองทีนี้พอคุณมาดูว่าพื้นที่สีเหลืองของคุณอยู่ตรงจุดไหนบ้างคุณก็ต้องไปดูเลยว่าโฉนดที่ดินของคุณนะครับเป็นพื้นที่สีอะไรแล้วก็คุณจะสามารถ รู้ได้ว่าเฮ้ยพื้นที่ของคุณเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าอะไรได้บ้างคือถ้าเป็นสีเขียวเนี่ย พวกโครงการจัดสรรเขาก็จะไม่ค่อยมาซื้อไม่ค่อยมาลงทุนเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่สีเหลืองขึ้นมาเนี่ย โครงการจัดสรรต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาซื้อที่ดินเพื่อพัฒนาเป็นโครงการได้นั่นเองนะครับก็เป็นโครงการขนาดเล็กขนาดกลางอะไรอย่างนี้ไปนะครับสามารถโครงการบ้านหลังประมาณ100ตารางเมตร200ตารางเมตรอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะครับซึ่งตรงนี้ในเชียงใหม่เนี่ยเห็นไหมว่าพื้นที่สีเหลืองตอนนี้ครอบคลุมหมดเลยถ้าเป็นวงแหวนรอบ3นะครับนี่คือรอบที่3นะมีพื้นที่สีเหลืองติดถนนเส้นใหญ่หมดแล้วแล้วยิ่งถ้าเป็นในวงแหวนนะครับตรงจุดนี้ในวงแหวนนะ ก็คือวงแหวนระหว่างวงแหวน2กับวงแหวน3เนี่ยก็เป็นพื้นที่สีเหลืองหมดแล้วนะซึ่งตรงจุดนี้นะครับพื้นสามารถราคามันพุ่งสูงขึ้นแน่นอนซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะไม่ใช่นะในวงแหวน2เนี่ย มันจะมีสีเขียวแซมๆอยู่บ้างในบางจุดนะแต่ปัจจุบันถ้าผมพูดย้ำอีกทีนึงนะถ้าตัวผังนี้ใช้จริงๆนะครับก็จะถือว่าเป็นข้อที่ดีมากๆเลยนะ นี่เห็นไหมครับตรงนี้ในโซนหางดงแถวนี้นี่อันนี้คือโซนหางดงนี่กาดฝรั่งอะไรอยู่บริเวณจุดนี้ กาดฝรั่งพวกอำเภอหางดงตลาดอยู่ตรงจุดนี้อันนี้คือบ้านถวายมาบริเวณนี้ ซึ่งเห็นไหมเป็นสีส้มสีแดงทีนี้สีอื่นๆหมายความว่ายังไงโอเคมันจะมีสีน้ำตาลมีสีแดงมีสีส้ม ทีนี้เรามาดูกันอีกทีหนึ่งสีแดงเนี่ยเป็นเชิงพาณิชย์ อาศัยหนาแน่นมันก็จะสร้างพวกอพาร์ตเมนต์อะไรได้นะครับตึกใหญ่ขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยสีส้มก็ปานกลางสี น้ำตาลก็หนาแน่นมากที่จริงไม่ได้มีผลอะไรมากคือคำว่าหนาแน่นในที่นี้มันก็จะส่งผลต่อตึกว่าสร้างตึกได้ แท่งหนึ่งสมมติสร้างแท่งหนึ่งได้สูงสุดกี่ตารางเมตรหนาแน่นมากหน่อยก็สร้างได้เยอะหน่อยอันนี้ผมไม่ได้เจาะลึกมากนะครับคุณไปหาดูรายละเอียดเองแล้วกันแต่ผมพูดจริงนะในเชียงใหม่เนี่ย มากกลางน้อยเนี่ยไม่ได้มีผลสำคัญมากอันนี้ผมพูดตรงๆเลยเพราะว่าสำคัญเชียงใหม่มันไม่สามารถสร้างตึกสูงนะครับเกิน4 เมตรได้ เดี๋ยวมันจะมีข้อกฎหมายตัวนี้ที่เป็นกฎหมายเฉพาะของเชียงใหม่นะครับ ซึ่งมันสามารถบางตึกปัจจุบันเนี่ยต้องขออนุญาตซึ่งขออนุญาตยากมากๆแต่ถ้าคุณจะเห็นว่าจะมีคอนโดบางที่ที่สามารถสร้างตึกสูงได้ มันก็จะมีอย่างเช่นพวกสีส้มๆอะไรอย่างเงี้ยตรงแถวๆนี้มองไหมเซ็นทรัลเฟสอะไรอย่างเงี้ยสีส้มๆพวกเนี้ยมันสร้างตึกสูงแบบ high-rise ได้อย่างเช่นตึกสูง20กว่าชั้นอย่างเช่นของโครงการคอนโดศุภาลัยแสนสิริตัวใหม่ๆอย่างเงี้ย จะต้องมาสร้างโซนสีส้มอะไรอย่างนี้แต่ว่า สร้างเสร็จปุ๊บมันก็ต้องขออนุญาตพิเศษอีกรอบหนึ่งในการสร้างตึกสูงขนาดนั้นนะมันต้องดูหน้าถนนด้วยว่าถนนกว้างกี่เมตรอีกโอ้อันนี้จะซับซ้อนแล้วก็มันจะมีความเขาเรียกว่าลึกเข้าไปอีกนะครับซึ่งผมจะไม่เจาะลึกเข้ามาสีน้ำตาลผมไม่พูดเลยมากก็คือเหมือนกับว่าเหลืองอ่ะน้อยสุด ส้มปานกลางน้ำตาลหนาแน่นขึ้นมาแดงเนี่ยแน่นแจ๋เลยนะครับอะไรประมาณนี้ทีนี้ในจังหวัดเชียงใหม่จะมีจุดหนึ่งที่เป็นสีพิเศษอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกับที่อื่นนิดนึงก็คือสีตรงในคูเมือง มันจะออกเป็นสีเขาเรียกว่า น้ำตาลอ่อนๆอ่ะสีเนื้อๆนูดๆตรงนี้เห็นไหมผมให้ดูนะครับสีน้ำตาลอ่อนเนี่ยมันคือที่ดินประเภทอนุรักษ์ส่งเสริมวัฒนธรรมก็คือว่าในโซนคูเมืองเนี่ยเป็นจุดอนุรักษ์นั่นเองคือหมายความว่าเขาจะไม่ให้สร้างตึกที่ ขนาดใหญ่เลยจะเป็นตึกขนาดเล็กๆแล้วก็ห้ามสร้างตึกสูงเพื่อบังวิวทิวทัศน์แล้วก็ทำให้ตัวเมืองเนี่ยเขาเรียกว่าเมืองเชียงใหม่ไม่อยากให้บังวิวดอยสุเทพนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะแต่ที่จริงอ่ะบางจุดตรงสีแดงๆเนี่ยก็สร้างตึกสูงไม่ได้นะอย่างเช่นโซนนิมมานอะไรอย่างเงี้ยต่อให้เป็นสีแดงก็ตามก็สร้างไม่ได้นะครับ ทีนี้มันจะมีสีอื่นๆอย่างเช่น ไอ้พวกสีน้ำเงินอะไรนี่ไม่ได้คุยอะไรมากนะมันคือสีราชการนะครับส่วนงานราชการแล้วก็สีขาวๆเนี่ยคือกองทัพนะนี่คือกองทัพนะครับกองทัพต่างๆนะก็จะอยู่เป็นสีขาวๆบริเวณนี้ นะครับแล้วก็สีเขียวอ่อนสีเขียวอ่อนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพื้นที่อนุรักษ์นะครับพื้นที่อนุรักษ์หมายความว่าก็เป็นพื้นที่ เขตป่าสงวนนั่นเองนะครับเขตป่าไม้นะ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือจุดที่คุณต้องไปดูทีนี้ความสำคัญคืออะไรคือถ้าคุณมีที่ดินแล้วคุณรู้ว่าที่ดินของคุณอนาคตวันนี้ที่ดินคุณอาจผมกลับไปตัวเดิมก่อนกลับไปตัวปัจจุบันให้ดู บางทีวันนี้ที่ดินคุณอาจจะเป็นสีเขียวที่อยู่ขอบตรงนี้ นึกออกไหมวงแหวนรอบ3อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมประมาณนี้ประมาณนี้อยู่หรืออยู่แถวนี้อันนี้คือคันคลองเนี่ยที่จริงอ่ะคันคลองนี้น่าสำคัญมากเลยนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะ ถ้าไม่ผิดพลาดประการใดก็จะเป็นสีเหลืองหมดนะซึ่งมันจะมีติ่งเขียวๆอะไรอยู่อย่างเงี้ยซึ่งเป็นจุดที่ นะครับเดี๋ยวพอมันเป็นเหลืองมันก็จะดีขึ้นอย่างเช่นพวกตรงนี้จะเป็นเหลืองหมดนะครับขึ้นไปแถวบริเวณแถวนี้นะฮะก็จะเป็นเหลืองทั้งหมดแล้วนะครับแถวนี้แถวนี้ ตรงนี้คือจุดที่สำคัญของการผังเมืองเพราะว่านักพัฒนาหรือ developer เวลาเขาดูเนี่ยเขาจะมาซื้อปัจจุบันเนี่ยเขาต้องดูว่าโอเคโซนแถวไหนตอนนี้เป็นเขียวแล้วจะขึ้นเป็นเหลืองเนี่ยก็ซื้อเก็บไว้ก่อนหมู่บ้านควรขึ้นโซนบริเวณไหนดีอันนี้คือจุดที่สำคัญที่ผมเชื่อว่าทุกท่านควรจะรู้เอาไว้นะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าคุณอยากเช็คผมว่าคุณมาตรงนี้ได้เลยนะเลขที่โฉนดของคุณใส่จังหวัดนะครับนี่จังหวัดตรงนี้นะอำเภอเลือกเลขที่โฉนดแล้วคุณก็เช็คได้ว่าของคุณอยู่ไหนแต่ว่าถ้าผมมองว่าคุณมองคร่าวๆก็น่าจะเห็นภาพกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าใคร อยากรู้ข้อมูลอื่นเพิ่มเติมเรื่องของการประกาศนะนี่มันจะมีตัวนี้ปิดประกาศ90วันผังเมืองรวมเชียงใหม่ที่เขาประชุมกันนะครับเนี่ย ที่ผมให้ดูในเว็บไซต์นะปรับปรุงครั้งที่4แล้วนะครับ แล้วก็มันจะมีที่เขาประกาศอันนี้คือตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะแล้วก็มันจะมีการยื่นคำร้องของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างเงี้ยมันก็คือ ประชุมกัน4ครั้งนะครับก็ยังไม่จบนะก็ยังไม่รู้ว่า ตอนนี้จะประกาศใช้ยังไงกันบ้างนะครับก็คุณสามารถไปอ่านข้อมูลตรงนี้ดูได้นะครับว่าสามารถ อัปเดตข้อมูลเรื่องของผังเมืองในจังหวัดเชียงใหม่ได้ครับ ทุกคนครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็เป็นคลิปก็เราก็มีเท่านี้นะสำหรับใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลนะครับอสังหาในจังหวัดเชียงใหม่แบบนี้นะคุณก็ Subscribe นะครับช่อง Channel YouTube ของเราแล้วก็โอ๊ตจะมีอัปเดตข้อมูลต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่มาให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกนะครับแล้ววันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ